สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน 1 มกราคม 2026 มาถึงแล้ว เร็วมากๆ 2025 เหมือนหลับไปหนึ่งตื่น ตื่นมาอีกทีหมดปี นะครับ คลิปนี้สั้นๆเลยจะมาถามเพื่อนสมาชิก คิดว่าปี 2026 Bitcoin จะไปแตะเท่าไหร่ ผิดถูกไม่ว่ากันเห็นต่างไม่ต้องแตกแยก นะ 2025 เนี่ยเพื่อน ไฮไลท์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคน ได้ภรรยาได้บ้านได้แฟนได้ลูกได้รถ บางคนได้งานใหม่ แต่บนโลกคริปโตเนี่ย ต้องยอมรับว่า นอกจากราคา Bitcoin ไปทำ all time high ที่เหลือเป็นน้ำจิ้มที่เหลือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ นะเสน่ห์ของโลกคริปโตเนี่ย โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือน แกงจืดเต้าหู้ หลายคนไม่กล้า predict ไม่กล้าทำนายราคา นะผมเนี่ยตามข่าวคริปโตทุกวัน ไม่เคยหยุด และทุกปีช่วงปลายปีเนี่ยสังเกตได้ชัด ทุกสื่อข่าววิเคราะห์ราคา ปีนี้หายต่อม เป็นปีแรก นะสมัยก่อน 2017 2018 จะไปเท่านี้ 2020 จะไปเท่านี้ 30,000 50,000 แสนดอลลาร์สหรัฐ ปีนี้ไม่มี หรือเป็นปีที่น้อยที่สุดเท่าที่เคยเห็น ยกเว้นพวกกูรูพ่อใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์ โรเบิร์ตเคียวซากิ ทอมลี แล้วก็พวกสถาบันการเงินแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครกล้าพูด นะไม่กล้าพูดเพราะอะไร แน่นอน Digital Footprint พูดผิดซี้ซั้ว ทุกคนจำได้ เสียดอก สำคัญสุด ตลาดคริปโต ไม่ใช่ตลาด สนามเด็กเล่น อีกแล้วนะตอนนี้เป็น ระดับผู้ใหญ่ ระดับสถาบันการเงิน สิ่งที่เราเคยตื่นเต้น ต้องยอมรับหายไปเยอะ นะสมัยก่อน อ่าน white paper ดู ICO ดูเหรียญต้นน้ำ ตื่นเต้นนอนไม่หลับ ตามข่าวทั้งวัน สมัยก่อนยกตัวอย่าง เหรียญแบตนะเหรียญแบต ของ Brave Browser สมัยก่อนผมบ้ามาก Decentralized Web3 ทุกครั้งที่ดูโฆษณาคุณได้เงิน มีการพูดถึงว่า Chrome อาจจะตาย Google Ads อาจจะตายเพราะ Brave XLM XRP ความตื่นเต้นยุค 2018 2019 2020 ต้นๆ ต่างกับสมัยนี้ สมัยนี้ กาวดมไม่ขึ้น นะสมัยนี้ influ ไม่กล้ากาวนั้นเพื่อน นะทุกวันนี้ ถ้าเทียบกับคลิปวิดีโอผมสมัย 2020-2021 เนี่ยผมกาวเกือบทุกวัน ทุกวันนี้ถ้าผมกาวเนี่ย ซีซัว ยืนรอรถเมล์อาจโดนวัยรุ่นคริปโตพอร์ตแตกกระทืบผมไม่กล้าเสี่ยง นะครับ เพราะนั้น 2026 เนี่ย เราจะเห็นข่าวประเภท ETF inflow เดือนนี้เท่าไหร่ไตรมาสนี้เท่าไหร่ ประเทศไหนจะทำ Bitcoin Reserve Crypto Reserve จะทำนโยบายเอื้อต่ออุตสาหกรรมคริปโต เราจะเห็นข่าว Fortune 500 บริษัทไหน พิจารณาถือ Bitcoin ในงบดุล ข่าวที่เป็นข่าวใหญ่โตทางการ ที่จะมาขับเคลื่อนตลาด แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ผมมองไม่เห็นอันนี้พูดแบบตรงๆเลย นะครับมันพูดง่ายที่ว่าช่วงนี้ตลาดคริปโตเงียบโดยเฉพาะออคอย มันอาจจะเป็นการเงียบก่อนระเบิดหรือเปล่าตรงนี้พูดง่าย แต่เราพูดมานานแล้ว ทุกวันนี้ altcoin season ดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิม วันไหนออคอยพุ่ง 10% โทรไปบอกเพื่อนบอกเฮ้ยเหรียญเองขึ้น 10% เพื่อนบอก อ๋อ เดี๋ยวโทรกลับฉี่ก่อน ความตื่นเต้นหายไป นะครับ ก็ จะมาพูดถึงความรู้สึกจริงๆนะความรู้สึกที่ ได้จากการคุยกันเป็นการส่วนตัวคนเล่นคริปโต เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนพูดเหมือนกัน รอ Bitcoin ร่วง ลุ้น Bitcoin ถูกนะถ้า Bitcoin ร่วงรอบนี้ถ้า Bitcoin กลับมา เหมือนยุค แซมแบงก์แมนฟรียุคลูน่าคลาสสิกหลุด peg เนี่ยเพื่อน หรือ UST หลุด peg เนี่ยนะที่ Bitcoin มันร่วงแรงๆเนี่ย หลายคนตั้งปณิธานเลยขายไตสองข้างขายบ้านขายรถ จะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่นั่นคือเสน่ห์ของโลกคริปโต เสน่ห์ของความอันโนน นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะคิดว่า Bitcoin ปีนี้จะไปเท่าไหร่ อะไรจะมาขับเคลื่อนความตื่นเต้นจะมาจากไหน วันนี้เนื้อประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัยดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับบ้านเราจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์ท supply chain รู้นะแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นสัใจโลกการ เงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไปใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคนจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป
Never seen a bird. Oh my God.
BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไป จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้